สวัสดีครับ เที่ยวไปหัวใจสองล้อวันนี้เราจะนำเสนอ หมวกกันน็อกครับ สำหรับ นักบิด รุ่นนี้เป็นเปิดคางได้ครับ เหมาะ ผมชอบครับ มันเป็น อะไรที่สะดวกสบาย เวลาเราเดินทางไกลๆมันจะร้อนอบอ้าว เป็นแบบบางรุ่นมันจะเปิดได้เฉพาะไอ้ตรงนี้ครับ อย่างนี้ก็ ก็ดีอยู่ แต่ว่ายังไม่เท่าไอ้เปิดคางได้ครับ เนี่ยครับ เพื่อความปลอดภัยครับ ต้องมีครับ อย่างน้อยๆกันตำรวจ ก็กัน หัวสมองเราด้วยครับ ลงนิดหน่อยก็ปลอดภัยครับ ถ้าลงหนักก็เละ ไม่เหลือ <laughs> รถยนต์ก็ยังไม่เหลือเลยครับ นี่ก็ป้องกันเราได้ระดับหนึ่งครับ ที่ ผมก็มีประสบการณ์มาแล้วครับ กับแฟน ความเร็วหนึ่งร้อยครับ ก็ ไม่มีปัญหาครับ ไม่มีรอยถลอก ก็เที่ยวต่อได้วันนั้นขึ้นเขาค้อ มันก็มีหลายรุ่นหลายขนาดนะครับหมวกกันน็อกอย่างรุ่นนี้ครับเนี่ย ขอทัดวางครับเนี่ย รุ่นนี้มัน ว่ายังไงล่ะ ถ้าเราใส่ไปจ่ายตลาดก็ไหวครับ กันตำรวจได้ด้วย แต่ ถ้าเราขับรถบิ๊กไบค์อ่ะมันเร็วจริงครับ ลมเข้าครับไม่ไหวครับ หน้าแทบหงายครับ มันเข้าข้างหลังข้างล่างก็ได้ครับ เข้าข้างหน้าด้วยครับ แล้วก็มันราคาถูกเลยครับ สองร้อย สามร้อย อย่างใบที่ผมวางเมื่อกี้ ผมก็ ประมาณ ห้าพันครับใบนั้นก็ ไม่เท่าไหร่ครับแต่พวก ที่เขา มีตังค์หน่อยเขาก็หมื่นสองหมื่นนะครับใบใบหนึ่งครับ อีกรุ่นหนึ่งครับเนี่ย รุ่นนี้เปิดคางไม่ได้ครับ เปิดได้เฉพาะตรงนี้ ตรงนี้ก็ดีหน่อยครับ เวลาเราขับลมก็ไม่ค่อยเข้านะครับเหมือนนั่งรถยนต์นะครับราคาสูงๆยิ่งเงียบปิดเลย แต่ตัวนี้ก็ราคาน่าจะสามพันมั้งถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้ แต่ก่อน แฟนผมใส่แบบนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาไม่ใส่แล้วแบบนี้ เนี่ยแฟนผม แบบนี้แล้วเดี๋ยวนี้ อีกใบหนึ่งคนละสีกับตัวนี้ เขา ขับไปนานๆอ่ะเขาจะเปิดอย่างเงี้ยครับ มันลมมันพัดเย็นสบายเขาบอก แต่ถ้า วันไหนเขาอยากจะ แดดๆหน่อยเขาก็ปิด อย่างเงี้ย มันมีไอ้นี่นะครับกดตรงเนี้ยมีกระจก อ่ากระจกมืด อ่า เป็นไงครับ ใคร ที่มีรถมอเตอร์ไซค์ก็ใส่นะครับ มันดีครับ ดีกับเรานะครับ ป้องกันตำรวจได้ด้วย นี่คือ เรื่องจริง ไม่เชื่อ ถ้าไม่ใส่โดนตำรวจปรับ นะจ๊ะ สวัสดีครับ